วันนี้เรามาสอนน้องปอมที่เริ่มเห่าสั่งเจ้าของและมีอาการงับขาจนเริ่มแรง
โอ้โกโก้เก่งมากหนึ่งสองโกโก้คอย เก่งมากครับสังเกตหูนะโกโก้คอย เห็น eye contact นะ มองผมอยู่นะโกโก้เก่งมากครับโกโก้คอย เห็นไหมมองเห็นหูไหมโกโก้เก่งมากโกโก้คอยโกโก้เก่งมากครับโกโก้คอยโคเก่งมากลูกโคคอย เก่งมากครับโคคอยถ้าเขากลัวเขาจะไม่มองผมครับเห็นหูเขามองตามไหมเห็นหูไหมเก่งมากลูกโคโค่คอย เก่งมากครับโคโค่คอยโคไม่ละมันนะครับโคไปได้เก่งครับ เนี่ยแล้วจะเห็นว่าเมื่อกี้ถ้ามุกผมทำหกเกินไปครับเขาจะต้องหนี ชอบ ชอบ เก่งมากครับ เห็นหูไหมถามว่าทำไมชอบ อย่างที่บอกครับ simple มากเลยสุนัขชอบคนที่แข็งแรง แต่ความแข็งแรงของเราเนี่ยไม่ใช่เกิดการจดตบตีหรือกดเขาครับ เกิดจากท่าฝึก เราแค่ครอบไว้
คอย
ถูกปึ๊บอ่ากลับที่เดิมครับแม่ ข้างๆ eye contact สวยชมครับ
โกโก้
อ่าใช่ครับ ให้ pattern เดียวกันมันจะได้เข้าใจตรงกันอ่า ชม ไปสายจะไปสายอ่าได้แล้วได้แล้วชมอ่าชม
มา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 
ใบรับรองจาก Karen Pryor Academy
สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา